สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR ครับผม วันนี้มีรถดีๆนะครับ มานำเสนอหนึ่งคันนะครับผม อยากให้ท่านได้เห็นนะครับ รถอดีตค่าตัวนะครับ เก้าแสน กว่าบาทนะครับผม กับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว E ปี สองพันสิบ นะครับผม ค่าตัว เก้าแสน กว่าบาท ปัจจุบันนะครับ เหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ รถอึดถึกทนนะครับผม ที่อยากจะนำเสนอนะครับ ในราคาแค่แสนกว่าบาทนะครับผม เหตุผลทำไมผมถึงเลือก Altis มานำเสนอนะครับผม นอกจากเป็นรถที่อึดถึกทน สมรรถนะดี อะไหล่ไม่แพง ซื้อไปใช้งานมีแต่ความสุขไม่จุกจิกนะครับผม เพราะว่าถ้าอนาคตเราไปมีการเสียนู่นนี่นั่นมานะครับ มันซ่อมไม่แพงนะครับ มีความสุขแน่นอนนะครับ และได้เป็นรถที่ปีใหม่ๆ คนก็นิยมใช้นะครับ สมรรถนะก็ดีขับนิ่มกว้างขวางนั่งสบายนะครับผม นี่นะฮะ อย่างที่ท่านได้เห็นรอบคันนะครับ เป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไปจมน้ำนะครับ คันนี้สองมือในเล่มด้วยนะครับผม สองมือในเล่มเท่านั้น ที่สำคัญยังมีประกันชั้นหนึ่งนะครับผม และยางเจ้าของเดิมก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นยี่ห้อมิชลินนะครับผม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม เอาไปใช้งานกันได้อีกยาว ดอกหนาๆ ยางนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับผม อย่างน้อยนะครับ เอาไปประหยัดค่ายางไปเกือบ สองหมื่น บาทนะครับ ประหยัดค่าประกันชั้นหนึ่งไปอีกหมื่นกว่าบาทนะครับ และช่วงล่างเราทำให้หมดแล้วนะครับ เอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลย คันนี้นะครับ เป็นรถของ เอฟ ซี เรานะครับ ที่เอามาฝากขายให้กับพี่ๆนะครับผม เราขายไม่แพงนะครับ เอฟ ซี ต้องการเงินแค่นิดหน่อยนะครับ แต่เอามาผมบอกว่าต้องบำรุงก่อนที่จะขายได้นะครับ เราทำโช้คให้ใหม่ทั้งสี่ต้นนะครับ เหตุผลนะครับ เพราะว่าโช้คมันนิ่มเกินไปนะฮะ เราต้องทำนะครับ ถึงจะเอารถจาก เอฟ ซี มา เราไม่ได้ขายให้ตามสภาพแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวเสียเครดิตร้านเรานะครับ เราจึงต้องเอามาทำนุบำรุงให้ช่างตรวจเช็คต่างๆ เพื่อเอาไปให้ เอฟ ซี ท่านต่อไปใช้งานอย่างมีความสุขนะครับผม เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้านะครับผม เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับผม ไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ผมเช็คประวัติศูนย์ชัดเจนแล้วนะครับผม ว่าไมล์แท้ๆนะครับ ไม่มีการกรอไมล์นะครับ จาก เอฟ ซี มาไม่มีการกรอไมล์แน่นอนนะครับ ซื้อกับเจ้าของมาโดยตรงนะครับผม นี่นะฮะ รถโดยรวมสวยงามนะครับ สีสันอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่ายังมีประกันชั้นหนึ่ง ท่านที่ซีเรียสเรื่องสีตามรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆนะครับ เนื่องจากเป็นสีดำจะเห็นได้ชัดนะครับ ท่านสามารถเปิดเคลมประกันได้เลยนะครับ เพราะว่ารถไม่ได้ระบุผู้ขับขี่นะครับผม นี่นะฮะ ภายในเป็นเบาะหนัง สภาพเบาะก็มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้น โดยรวมสวยงามสมบูรณ์นะครับผม ตรวจเช็คต่างๆให้ครบหมดแล้วนะครับ เอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลยนะครับผม นี่นะฮะ ด้านหลังก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผม ยางอะไหล่นะครับ มีให้ครบแม่แรงมีให้ครบเครื่องมือมีครบนะครับผมหลุมอะไหล่สวยงามนะฮะนี่นะฮะ สำหรับท่าน เอฟ ซี ที่อยากจะเอารถมาฝากขายนะครับเรามีการสกรีนทุกคันนะครับไม่ใช่รับมั่วซั่วนะครับผมต้องมีที่มาที่ไปชัดเจนและต้องเป็นรถคุณภาพที่ดีด้วยนะครับผมคันนี้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ นี่นะฮะดิสเบรกสี่ล้อยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับผม กุญแจมีเป็นรีโมทสองดอกนะครับผมจากเดิมศูนย์มีมาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปทดลอง ดูห้องเครื่องกันนะครับผม นี่นะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นให้ดูเม็ดอาร์คก่อนนะครับผมว่ารถไม่มีการตัดต่อนะครับผม ที่ความจมน้ำแน่นอนนะครับนี่นะฮะ สวยงามนะครับ อาร์คเดิม ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องสวยงามนะครับคานเคินเดิมจากโรงงานนะครับผมซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับผมสีเงาเงานี่คือเราทำการล้างห้องเครื่องให้นะครับผมน้ำมันเครื่องใส่กิ๊กเลยนะครับไม่ไอไม่ควันนะครับเนี่ยนะฮะ แย่ยากนิดนึง มือผมสั่น โอเค เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ ภาษีภาษีไม่ขาดนะครับยาวยันกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับผมส่วนประกันชั้นหนึ่งน่าจะหมดประมาณปลายปลายมีนานะครับผม นี่นะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับภายในก็กว้างขวางนั่งสบายดีแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมเราก็ทำการสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบหมดแล้วนะครับผม ตรวจเช็คทุกอย่างนะครับใส่เกียร์ดีนะครับเหยียบเบรกเนี่ยฮะไม่มีแท่นเครื่องสั่นเลยนะครับใส่เกียร์ อาร์ ก็ไม่มีสั่นเลยนะครับผมโช้คใหม่ทั้งสี่ต้นนะครับผม นี่นะฮะเอกสารมีครบพร้อมโอนนะครับผม นี่นะฮะทั้งประกันต่างๆบิลที่ทำโช้คมาเราใส่ให้ด้วยนะครับผม ถึงจะเป็นรถ เอฟ ซี ฝากขายนะครับแต่เราก็จัดการตรวจเช็คตรวจสอบทุกอย่างนะครับผมเพื่อนำมาให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ท่านต่อไปนะครับจะได้เอารถไปใช้งานอย่างมีความสุขนะครับผมคันนี้ขอเปิดราคาเลยนะครับเบาๆเลยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งจุดหก ตัว E ปี สองพันสิบ นะครับใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับเรามีหน้าร้านชัดเจนนะครับผมถ้าจะให้ส่งต้องมีมัดจำนะครับถ้าไม่อยากมัดจำนะครับมาดูที่หน้าร้านได้เลยนะครับแต่ การมาทุกครั้งนะครับผมแจ้งกันล่วงหน้านิดนึงนะครับแต่ถ้ามีใครสะดวกที่จองก่อนหรืออะไรก่อนที่พร้อมก่อนเราขอให้สิทธิ์คนที่พร้อมก่อนเสมอนะครับเพราะว่าเราเป็นการซื้อมาขายไปนะครับผมยังไงก็เราต้องขายให้คนที่พร้อมรับก่อนเสมอนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นคุณนะครับ มีคนมาที่บ้านคุณแล้วมาซื้อของจากคุณ คุณจะได้เงินอยู่แล้ว ยังไงคุณก็ต้องขายนะครับ เราสงวนสิทธิ์ขอสงวนสิทธิ์พูดตรงๆเลยครับ ใครพร้อมซื้อเราขายคนนั้นก่อนเสมอนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่อยากได้เห็นคลิปแล้วถูกใจก็รีบจับรีบจองนะครับ มีบริการสไลด์ออน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่นะฮะ ค่าส่งตามจริงนะครับ อยู่ไกลส่งแพง อยู่ใกล้ส่งถูกตามปกติแล้วครับผมนี่นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม รถร้านเรามีบริการให้หลายคัน ไม่มีจัดไฟแนนซ์นะครับ ย้ำว่าไม่มีจัดไฟแนนซ์ ขายเงินสดอย่างเดียว อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับผมนี่นะฮะ เราครับทดลองขับมาให้เลยนะครับ ใกล้จะถึงหน้าร้านเราแล้วนะครับ มีหน้าร้านชัดเจนแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวลองให้ตากล้องแพนไปที่หน้าร้านนะครับผม นี่นะฮะ ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เรามีหน้าร้านชัดเจนนะครับ รถทุกคันที่รีวิวอยู่ที่นี่ทุกคันนะครับ ระวังมิจฉาชีพนะครับผม เห็นถูกๆแปลกๆนะครับ มิจฉาชีพแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากร้านเล็กๆของอายุคาไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ